พี่จะลอง พี วี พี กับเขาดูนะ โดนครับผม โดนแบบนี้ โดน เรียบร้อยทุกคนเป็นไง โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแบบ AriseRagnarokCrossover นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับ AriseRagnarok เนาะเปิดให้ผู้เล่นทดสอบรอบที่สองครับ คนที่ได้รับการทดสอบเนี่ยจะมีแค่ สี่ร้อย คนเท่านั้นนะที่ได้รับเลือกจากแอดมินนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการทดสอบอยู่เนี่ยมีแอดมินเข้ามาในเกมเลยนะทุกคน แอดมินก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเลยนะก็มียูทูบเบอร์นะครับของต่างชาติเนี่ยเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่องดังๆเนาะนี่แล้วก็แอดมินเนี่ยอยู่เยอะเลยทุกคนตอนนี้ก็มีการทดสอบกันอยู่นะครับพี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ร้อยคนเนาะที่ได้รับเลือกในการทดสอบนะครับอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในไทยเนี่ยมีช่องไหนได้รับเลือกในการทดสอบหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูระบบนะครับคร่าวๆเนาะสำหรับเจ้าตัว AriseRagnarok นะครับเปิดทดสอบรอบที่สองแล้วมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาก่อนเข้าเกมนะครับทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะเหมือนจะมีให้เราเนี่ยมารีโลรีอะไรก่อนนะเดี๋ยวพี่ลองรีก่อนนะครับมันคืออะไรเอ่ย อืม จะเป็นเหมือนสายที่เราต้องเล่นปะอ่ะ assassin ครับ โอ้อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยสายอะไรวะ ขอเป็น assassin แล้วกันทุกคนสายนักฆ่าเนาะ อู mage ครับ อืม น่าจะมีพวก tank assassin mage อะไรพวกนี้นะอันนี้ตามความคิดพี่นะอันนี้ healer ไม่เอาครับเรายังไม่เป็นผู้กล้าใส่ heal นะทุกคน อู้แทงครับไม่เอา ขอเป็น assassin เหมือนเดิมดีกว่าพี่ดีได้ assassin แล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดเริ่มเกมเลยทุกคนส่วนตัวพี่เนี่ยยังไม่ได้ทดสอบอะไรกับเพื่อนเลยครับเพิ่งเข้ามาเนาะเดี๋ยวพี่ลอง dash ลองวิ่งก่อนทุกคนโอ้ ว้าว ภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ smooth ขึ้นครับอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้มี เอ็น พี ซี เดินใน map ด้วยทุกคนกด E ได้เหรอ กด E คืออะไรครับ อ๋อ เป็นเหมือน quest เหรอเดี๋ยวมาดูหน้าต่าง ยู ไอ กันครับทุกคนว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง สำหรับกระเป๋า อืมมีดาบครับ ดาบมีอะไรบ้างเนี่ย ว้าวมีเยอะอยู่นะ ผมไปเล่นไปครับ โอ้โห มีล็อกไว้ด้วย มียังไม่เปิดด้วยนะโอ้มีดาบครับมีดาบเดี๋ยวพี่ขอติดตั้งสักอันหนึ่งแล้วกันดาบใหญ่ปะดาบใหญ่เลยดีกว่า อ่ะติดตั้งดาบครับติดตั้งดาบได้สองอันเหรอติดตั้งสองอันดิปึ๊บ นี่กด R เพื่อเรียกดาบ โอ้โห เท่จัดไม่รู้ว่ากด skill ไงนะทุกคนฟันฟันให้ดูก่อนโอ้แต่คนนี้เหมือนเขาใช้ skill ได้ว่ะทุกคน โอ้แช่แข็งพี่ด้วย เขาเล่นสายอะไรคนนี้เล่นสาย mage แน่เลย เราเป็น assassin ครับ โอ้ พี วี พี ได้เนี่ย โอ้เลือดมีเลือดทุกคนพี่เพิ่งเห็นนะมีเลือดมี mana ครับมีเลเวลอยู่ข้างล่างเนาะเมื่อกี้พี่โดนแช่แข็งไปเลือดพี่เหลือสี่สิบเก้า เกือบโดนฆ่าแล้วแค่เข้ามาสำหรับเงาตัวนี้เนี่ยจาก อี พี ที่แล้วเนาะที่พี่เคยทดสอบมาไว้นะครับเหมือนเงาพี่จะเพิ่มขึ้นนะเนี่ย ติดตั้งเงาทั้งหมดดิ ติดตั้งอได้ไหม ติดตั้งอไม่ได้ครับเราต้องติดตั้งเองอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดติดตั้งก่อนอ่ะสำหรับเงาพี่เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันไหนจงตื่นฮึบ โอ้โห เฮ้ย เขาทำอะไรกันทุกคน อ๋อเหมือนมีเกียรติมาปะลุยเลยเอาพี่ ลุยมัน อันนี้เป็นการทดสอบนะครับทุกคนย้ำก่อนนะอันนี้เป็นการทดสอบรอบที่สองนะครับอันนี้สกัดเงาได้เหมือนเดิมไหมสามารถสกัดเงาได้ครับนี่ขึ้นให้สกัดเงาอยู่ลองกดสกัดสิ ปึ๊บ ไม่ตื่นนะ โอ้ ทำไม skill เขาอลังการจังวะเขากด skill ยังไงวะเนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกด skill ยังไงพี่รู้สึกว่าสายเวทน่าจะดีนะเนี่ยเนี่ย ส่วนใหญ่คนเขาเล่นสายเวทกันเนี่ยทุกคน พี่เนี่ยเล่นเป็นสายดาบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวิ่งดูก่อนนะทุกคนโอ้ระบบเกม smooth ขึ้นนะ แล้วก็มีหน้าต่าง ยู ไอ ครับอ๋อสามารถปิดได้ปิด ยู ไอ แบบนี้ได้ครับผมตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็ทำการ test กันอยู่เหมือนกัน หนึ่งในนั้นคือพี่ด้วยพี่ก็ test เหมือนกัน อืมโอ้คนนี้เขาก็ test อยู่นะครับคนนี้พี่เห็นบ่อยนะในช่องเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเราจะไม่ไปกวนเขาแล้วกันโอเคมาดูอย่างต่อไปครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของ stat นะ stat นี้เหมือนเขาให้เลเวลเรามาเลเวลร้อยเลยครับตอนนี้พี่อยู่ในเลเวลร้อยนะสำหรับในเรื่องของ stat นะครับ ไม่สามารถปรับได้นะ stat เนี่ยเหมือนเขาจะมี strength นะครับมี AGI ป่ะอ่าอันนี้ค่ามันสมองป่ะทุกคนเนี่ยมันชื่ออะไร พี อี อาร์ เนี่ยมันจะเป็นค่า เพร์ลอะไรสักอย่างนะแล้วก็มีเลือดครับแล้วก็จะมีไอ้อินอินเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะพี่น่าจะเป็นพวกเพิ่ม mana หรือเปล่าอันนี้อาชีพนะครับมันยังไม่ขึ้นเนาะเมื่อกี้พี่ได้เลือกอาชีพมาแล้วนะก็คือ assassin นะครับแต่ว่าเข้ามาในเกมเนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะแล้วก็มีฉายาครับ โอเคหน้าต่างขยับได้นะครับผมโอ้อันนี้เป็นพวกเหมือนฉายาเอาไว้ใส่นะในความสำเร็จของเรานะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนาะในกระเป๋าที่พี่เห็นหลักๆเนี่ยจะมีแค่ดาบนะทุกคนตอนนี้ทางแอดมินเนี่ยก็เหมือนพยายามคุยกับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะทุกคนว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามีบงมี bug ไหมสามารถแจ้งได้นะเขาจะแก้อะไรพวกนี้เนาะเขาก็เหมือนถามเรื่องเป็นเรื่องปกติแหละครับในการทดสอบเกมเนาะพี่รู้สึกว่า skill เนี่ยเราต้องปลดเอานะครับจากที่พี่ลองเล่นมาต้องปลดเอาในเจ้าตัวนี้เท่านั้นนะพี่ไม่รู้วิธีการปลดด้วยอ่ะเนี่ยมันจะล็อกล็อกไว้อย่างนี้นะครับ skill เราเนี่ยต้องปลดอ่ะมันอยู่ข้างล่างนี่ทุกคน เนี่ยมันจะมีไฟมีอะไรพวกนี้เดี๋ยวพี่ลืมให้ดูการตั้งค่าครับนี่คือการตั้งค่านะอ่ะก็จะมีระบบเสียงระบบอะไรข้ามฉากเนาะ การต่อสู้ของเงานะครับผมลักษณะเงาที่เริ่มต้นอะไรพวกนี้เนาะ นี่นะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยมีแสดงเงา มี shadow aura นะทุกคน แล้วก็ทักษะแห่งเงานะครับการทำลายพื้นผิวดินแต่จากที่พี่ลองเล่นมาคร่าวๆเนี่ยในตัวเกมนะครับเหมือนจะมี เอ็น พี ซี เนี่ยเดินในเมืองตลอดเลยนะเนี่ยเหมือนคนทั่วไปนะครับผมเดินในเมืองแล้วเราสามารถเนี่ยกดรับ quest กับเขาได้นะเหมือนประมาณว่าเขาต้องการอะไรนะทุกคนกดสามารถกดรับภารกิจได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มันจะมีในเรื่องของ guild hall ครับอ่ะ guild hall เหมือนเจ้าตัวอะไรเลยทุกคนนี่ guild hall เดี๋ยวพี่พาทุกคนเข้าไปดูนะปึ๊บ โอเคเข้ามาที่ guild hall แล้วปิดเงาก่อน รำคาญรำคาญ โอเคสำหรับ guild hall เนี่ยมันจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับนี่จะเป็นหน้าตาของ guild hall เนาะอ่ะในตัว guild hall เนี่ยพี่รู้สึกว่าเหมือนเป๊ะเลย เหมือนอะไรเป๊ะเลยนะครับอันนี้จะเป็นห้องทดสอบ damage นะแต่ว่ายังไม่มีอะไรนะครับเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของด้านซ้ายมืออันนี้จะเป็นชั้นที่สองนะครับเหมือนกันเลยทุกคนนี่เห็นปะเหมือนปะใครเล่นอยู่น่าจะรู้เนาะแล้วก็ห้องที่สามครับห้องสามมันจะเป็นห้อง test rank นะทุกคน นี่ครับแต่ว่ายังไม่มี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี นะยังไม่มีครับ แล้วก็มีห้องที่สี่เป็นห้องแอดมินโอเคไม่มีอะไรทุกคนพี่ให้ดูอะไรไหม แอดมินแอดมิน ดูแอดมินอย่างเกรียนอ่ะเราหาข้อมูลต่อทุกคน ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าวิธีการใช้ skill ครับตอนนี้อยากรู้มากๆเลยตรงนี้ยังเหมือนเดิมทุกคนสำหรับเจ้าตัว dungeon เนาะยังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เข้าไม่ได้เหมือนเดิมครับสำหรับ dungeon ใหญ่ตรงนี้เนาะอันนี้พี่คิดว่าเขาน่าจะทำประดับเฉยๆนะครับอันนี้จากความรู้สึกพี่นะส่วนตัวพี่คิดว่าเขาน่าจะทำประดับนะครับ <laughs> แล้วคนนี้เขาใช้ skill ยับยับเลยว่ะทุกคน พี่อยากลองใช้ skill อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพิมพ์ถามก่อนนะครับว่าพี่จะสามารถใช้ skill ได้อย่างไรเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้รู้วิธีการใช้ skill นะพี่ก็ถามแอดมินไปนะครับว่านี่ประมาณนี้เลยอ่ะผมจะสามารถใช้ skill ได้ยังไงนะครับเห็นแอดมินบอกว่าตอนนี้ skill ที่สามารถใช้ได้นะครับต้องเป็นสายเวทนะแล้วก็สายแท้งเท่านั้นนะครับเออพี่ก็ได้รู้นะเนาะอันนี้พี่ถามแอดมินไปเนาะพี่ก็ thank you very much ไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสายกันทุกคนวิธีการเปลี่ยนสายนะครับให้มาที่รูปบ้านตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับผมมันก็จะกลับไปหน้าแรกตรงที่พี่สุ่ม skill มาครับเดี๋ยวพี่จะไปลองหาสาย mage ดูทุกคน reroll นะครับผม ตอนนี้เขาบอกว่ามีแค่สาย mage กับแท้งนะที่สามารถใช้ skill ได้นะเออเดี๋ยวพี่ลองแท้งก่อนแล้วกันอ่ะได้แท้งพอดีเลยครับไปกด play ครับผมมาได้แท้งแล้วเดี๋ยวขอดู skill สิมี skill อะไรให้เราใช้บ้างแล้วก็แต่ละสายเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะทุกคนมันจะได้ดาบกับได้ของเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเหมือนมันจะใช้ของไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้พี่ได้แท้งมาเนี่ยมันก็จะเปิดในเรื่องของเจ้าพวกดาบพวกอะไรพวกนี้มาเนาะ เอออันนี้ก็สวยเหมือนกันนะสำหรับพี่พี่ว่าสวยนะครับอ่ะขอติดตั้งไปก่อนแล้วกันนี่อันนี้สายแท้งนะ ก็ไหน skill ข้างล่างนี่ไงของสายแท้งทุกคนเปิดมาแล้วครับสอง skill อ่ะติดตั้ง skill หนึ่งติดตั้ง skill สองโอเค อันนี้เดี๋ยวพี่ขอทดสอบเจ้าตัวแท้งให้ดูก่อนนะอันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ skill แต่ว่ากดหน้าต่าง ยู ไอ เนี่ยไม่ขึ้นนะเนี่ยพี่กดหนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนี่ยไม่ขึ้นนะครับต้องเอาเมาส์ติ๊กดูก่อนเนาะสำหรับการเอาเมาส์ติ๊กก็ประมาณนี้ครับทุกคนมาเดี๋ยวเราทดสอบ skill แบบเห็นชัดๆกันอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาเงาพี่ออกไปก่อนนะครับ อ่ะสำหรับ skill หนึ่งของสายแท้งนะอันนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองกดให้ดูครับทุกคนดูนะปึ๊บ นี่นะ เหมือนมีแบบเส้นผ่าถนนไปนะครับแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยทุบพื้นนะอันนี้ ยู ไอ น่าจะทำยังไม่เสร็จนะครับดูสังเกตที่ ยู ไอ ข้างล่างนะ <laughs> กิ๊กก๊อกมากเลยอ่ะเออน่าจะทำยังไม่เสร็จเนาะโอเคอันนี้ skill สองครับของแท้งอันนี้ทุบพื้นครับไม่ได้ทุบพื้นนี่เหมือนเป็นการคำรามมะเออเป็นการร้องคำรามครับ หนูน้อยหมวกแดงคนนี้ ผมขออนุญาตทดสอบนะครับพี่ <laughs> พี่ขี้เกียจป่าวะพี่ขอทดสอบเลยดิ คำราม ลดไปอยู่ครึ่งหลอด นี่เลย แค่นั้นพอทุกคนเดี๋ยวโดนด่า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวพี่โดนช่องต่างชาติด่านะโอเคเดี๋ยวพี่จะลองอีกสายหนึ่งครับก็คือสายเวทเนี่ยพี่เห็นเขาเล่นเนี่ยดูดิน่าสนุกมากเลยทุกคนสายเวทครับเดี๋ยวพี่ลองเล่นสายเวทเนาะ โอเคได้ mage แล้วทุกคนเพย์ครับผมสำหรับอาวุธของเวทอยู่ด้านล่างหมดเลยอู้เวทได้สาม skill เลยทุกคน ว่าแล้วทำไมคนเขาเล่นกันเยอะจัง ปึ๊บปึ๊บ โอเค ดาบสายเวทติดตั้งได้ไหมเนี่ยดาบสายเวทยังไม่มีให้ติดตั้งครับแต่ว่ามี skill ครับผมมา ลองกันสำหรับ skill สายเวท skill แรกครับผม อู้บอลไฟ บอลไฟแล้วยังไงต่อฮึบฮึบฮึบ <laughs> สวยมากอู้ เข้ามาโดนที่เข้ามาโดน เอาคืนมาดิ ขออนุญาตกำจัดครับเอาคืน พี วี พี นี่เงาพี่ไล่ พี วี พี ทุกคนดูดิมาดิมาดิมาดิ ก็ระหว่างที่กำลังทดสอบอยู่นะครับพี่ต้องขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับสปอนเซอร์ร้าน Nemo Shop นะครับร้าน Nemo Shop มีการรับฟาร์มต่างๆในเกม Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น Arise Crossover Grow Garden เนาะล่าสุดเนี่ยมาทำ map Fish ด้วยนะมีทั้งไก่เบ็ด map Fish นะครับไก่เบ็ดเวลพันเนาะมีเยอะแยะมากมายเลยแถมยังมีระบบ gift game pass อีกด้วยต้องใช้คำว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเนี่ยเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ใน description แล้วก็เมนต์แรกนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน Nemo Shop โอเคมาลองรีวิวเจ้าตัวนะครับเวทคร่าวๆแล้วกันเนาะอันนี้เป็นเวทอันดับหนึ่งนะครับเวลาเรากดซ้ำเนี่ยมันจะยิงลูกบอลเวทไปเนาะลูกบอลไฟนะครับนี่ประมาณนี้ ตึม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 โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับสายเวทเนาะแล้วก็ skill ที่สองอันนี้พี่ชอบมากนะเป็นการแช่แข็งครับทุกคนนี่ แช่แข็งเป็นวงแบบนี้เลย โอ้อันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ สวยมากครับแล้วก็ skill สามเนี่ยฟ้าผ่าปะ โอ้โห ของดีว่ะสายเวทพี่ดูแลพี่จะเล่นสายอะไร เกมเปิดล็อกไว้เลยนะน้องชายสายเวทมนต์นะทุกคนครับพี่เจอหนูน้อยหมวกแดงแล้วเมื่อกี้เราทดสอบแท้งกับเขาไปแล้วใช่ไหมรอบนี้พี่ขออนุญาตเกียนทดสอบเวท ตึบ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 โอ้ผมกดออกไปแล้วทุกคนโอเคครับทุกคนระหว่างที่รอเกตเกิดเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับผม ลองไป พี วี พี ดิพี่อยากลอง พี วี พี ดู ไหนมีคนให้ พี วี พี หรือเปล่า ขอดูหน่อยสิ โอ้ตรงนู้นเขา พี วี พี กันครับขออนุญาตลองเลยทุกคนเข้าไปใกล้ๆ กดน้ำแข็ง กดไฟครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พี พี คนนี้แล้วกันทุกคน ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  โดนโดนเขาโดนของเราทุกคน นี่พามา พี พี พี่จะลอง พี วี พี กับเขาดูนะโดนครับผม โดนแบบนี้โดนเรียบร้อยทุกคนเป็นไง สู้พี่ไม่ได้หรอกว่ะ เองเป็นยูทูบเบอร์ต่างชาติเองจะสู้ยูทูบเบอร์ไทยแลนด์ได้ไงวะ อันนี้ถ้าพี่จะไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นตอนที่ซองจินอูเนี่ยได้รับพลังมาแรกๆแล้วไปลง dungeon ใช่ไหมทุกคนเนี่ยมันจะมีแม่น้ำอยู่ข้างล่างด้วยครับถ้าสังเกตดีๆเห็นปะในอนาคตเนี่ยพี่คิดว่าถ้าตัวเกมเปิดจริงนะอันนี้น่าจะลงไปได้ครับไปลง dungeon เนาะและสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน ugphone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ login อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ แอปนี้เลย ugphone ลิงก์อยู่ใต้ description โอเคทุกคนครับหลังจากที่พี่เล่นมาสักพักเนี่ยพี่เพิ่งรู้ว่าเจ้าตัว skill เนี่ยมันต้องกดด้านล่างครับทุกคนไม่ได้กดตัวเลขข้างบนนะเหมือน skill เนี่ยเขาตั้งมานะครับที่พี่ถามแอดมินเนี่ยแอดมินบอกว่าให้กด Z นะครับ X C V นะทุกคนอยู่ข้างล่างนะครับอ่ะถ้าเป็น Z เนี่ยจะเป็นตัวแรกเขาบอกอ่ะอันนี้จะเป็น Z นะ นี่จะเป็นการกด Z นะครับนี่จะเป็น skill ข้างล่างนะ อันนี้คือการกด Z นะ แล้วก็ X ครับผมจะเป็น skill ช่องที่สองอ่ะนี่อันนี้พี่เพิ่งรู้นะตอนแรกพี่นึกว่าระบบเกมเนี่ยยังไม่ smooth นะครับอันนี้ถามแอดมินมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเขาบอกว่าให้กดข้างล่างแต่ว่าอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เขาลองก่อนนะครับผมนี่เลย อันนี้ก็เป็นการกด skill คร่าวๆนะครับเดี๋ยวพี่ลองกับยูทูบเบอร์ท่านนี้ดิขออนุญาตเกียนครับ ปะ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  ยิงยิงยิง เขาดีพี่เลยทุกคน เขาได้คิดว่าไอ้หมอนี่เป็นอะไรของมันวะ ขวาขวาหาคนเกรียนครับเรารู้วิธีกด skill แล้วทุกคนมาดิ เมื่อกี้เรายังไม่รู้นะแต่ว่าโอ้จอซูมได้ไกลอยู่เนี่ย นี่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 ทุกคนปุ๊บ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  กึบกึบ ช็อตครับผม เฮ้ยเขาสู้เขาสู้โดนดิ โดน อิงสู้สายเวทมนต์ไม่ได้หรอกน้องไอ้ไอ้เรียบร้อยครับผม มาดิ เฮ้ยไอ้ตัวนี้พิ้วไอ้ตัวนี้พิ้ว นี่ไง ตัวนี้พิ้วครับตัวนี้พิ้ว ยิงครับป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 ับ ตัวนี้พิ้วครับตัวนี้พิ้วปุ๊บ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  ลองสู้กับคนนี้ดูครับทุกคนคนนี้พิ้วปุ๊บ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  อันนี้เป็นระบบ พี วี พี คร่าวๆนะปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้พิ้วว่ะตัวนี้พิ้วว่ะโอเคโดนพี่แช่ครับ ปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอู้พี่แตกพักไปประมาณนี้ครับสำหรับการ พี วี พี นะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหา gate กันทุกคนรอ gate เกิดครับมาครับทุกคนตอนนี้พี่ก็พูดคุยกับแอดมินแล้วนะครับคือแอดมินเนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะครับผมไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่มีเครื่องหมายงงๆแบบนี้นะแล้ว dungeon มันจะปรากฏนะครับเหมือนเครื่องหมายงงๆแบบเนี้ย เอ็น พี ซี พวกนี้นะครับผมมันจะตกใจอะไรสักอย่างเนาะให้เราเนี่ยกดเข้าไปคุยแบบนี้เลยทุกคนกด E นะครับเห็นเขาบอกนะ หลังจากที่กด E นะครับมันบอกว่าจะมี dungeon เกิดนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอ่ะนี่จะเป็นเครื่องหมายงงตรงนู้นเลยครับเห็นปะเวลาพี่คุยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปปราบกันครับ dungeon ใกล้จะเกิดแล้วเมื่อกี้พี่คุยมานะนี่ dungeon เกิดตรงนู้นนะ ไหนดูสิหน้าตา dungeon เกิดยังครับ โอ้โห dungeon เกิดแล้วทุกคนเป็น dungeon ธรรมดาหรือเปล่าหรือว่า dungeon อะไร เฮ้ยเป็น dungeon แตกปะเนี่ย red gate ว่ะอ้าว red gate มีแค่หมาแบบนี้ลุยเลยดิ หมา อืม ไม่ต้องพึ่งเงาแล้วโอ้โหหมามันตีแรงมากทุกคนตอนแรกจะคิดว่าไม่ต้องพึ่งเงานะครับ โอ้โหพี่โยก่อนพี่จะล่วงครับ dungeon แตก dungeon แตก มาดิ อะไรได้ปะอะไรได้ครับหนึ่งสองสามอู้สกัดเงาได้ด้วย มาครับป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 ับ <laughs> skill แช่แข็ง สวย เคลียร์มันเงา โอเคครับเงาตัวนี้ไม่ตื่น ตื่นไหมโอ้ตื่นหมดครับรอบนี้ได้มาสามตัวนะโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นระบบคร่าวๆนะครับของการ test รอบที่สองเนาะเห็นเขาบอกว่าจะเปิดจริงเนี่ยก็คือสิ้นเดือนนี้แล้วนะอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าสิ้นเดือนของเขาเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะอันนี้จะเป็นแค่สี่ร้อยคนเท่านั้นนะครับที่ได้ทดสอบระบบก่อนนะระบบที่เขาให้ test วันนี้ก็จะมีในเรื่องของ ยู ไอ ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับระบบ skill คร่าวๆนะเห็นแอดมินบอกประมาณนี้นะครับอา skill คร่าวๆนะครับ ยู ไอ ใหม่ในการสกัดเงาในการเล่น dungeon แล้วก็ เอ็น พี ซี ครับที่อยู่ใน map อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีการ พี วี พี ด้วยนะให้เราเนี่ยลองทดสอบกับผู้เล่นคนอื่นนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเกมเปิดจริงเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะเราจะเลือกสายเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Assassin เนาะ Healer นะครับผมแท้งแล้วก็ Mage นะแต่พี่รู้สึกว่า Mage จะ โอ พี ว่ะอันนี้ที่พี่ลองสัมผัสมานะรู้สึกว่า Mage จะ โอ พี แต่ว่า Healer กับ Assassin เนี่ยยังไม่มี skill ครับทุกคนอาจจะต้องรออีกรอบหน้าเนาะเห็นน้องๆหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะว่าพี่ Arise Crossover หรือว่า Arise ภาคสองเนี่ยจะเปิดตอนไหนตอนนี้พี่ก็มา test ให้เป็นรอบที่สองนะก็มารอดูกันนะครับว่าเขาจะเปิดจริงรอบไหนนะอาจจะมี test รอบสามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ในการ test นะครับ Arise Crossover แล้วก็มีประมาณนี้ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย